พบโปรโมชั่นใหม่ของสินค้ายอดนิยมจาก ยี่สิบเก้า Shopping กับเตาแก๊สหน้ากระจกหัวคู่ Denpa รุ่น G สองศูนย์หนึ่งเก้า ที่ครั้งนี้มาพร้อมของแถมเพียบ ทั้งเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่ Denpa กล่องเก็บอาหารสแตนเลสจำนวน ห้า ใบ กล่องเก็บอาหารพลาสติกจำนวน สี่ ใบ สี่ ขนาดถึง สอง ชุด รวมมูลค่าสินค้าทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสิบ บาท พิเศษวันนี้ให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เตาแก๊สหน้ากระจก Denpa ผลิตจาก Tempered Glass ดีไซน์สวย เงางาม หน้ากระจกมีความแข็งแรง ทนทาน ไม่แตกง่าย มาพร้อมหัวเตาสองแบบให้เลือกใช้งาน ทั้งหัวเตาเทอร์โบที่ให้ไฟแรง ร้อนเร็ว ช่วยให้อาหารสุกไว จะผัดขนงหมูกรอบ ทอดไก่สมุนไพรในน้ำมันเดือดๆหรือต้มซุปไก่หัวหอมร้อนๆ ทั้งผัด ทอด ต้ม ก็ทำได้รวดเร็วทันใจยังมีหัวเตาอินฟราเรดที่ให้ความร้อนสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะนึ่งข้าวเหนียว ทำเมนูไก่ตุ๋นยาจีน หรือย่างปลาแซลมอน จะนึ่ง ตุ๋น ย่างก็ง่ายนิดเดียว สามารถทำพร้อมกันได้ถึง สอง เมนู และไม่ต้องกังวลเรื่องทำความสะอาด เพราะแค่เช็ดง่ายๆ แค่นี้ก็สะอาดเหมือนใหม่ ให้คุณมั่นใจมากขึ้นกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษเตาแก๊สหน้ากระจกหัวคู่ Denpa หนึ่ง เตา แถมฟรีไปเลย เตาแก๊สหน้าสแตนเลสหัวคู่อีก หนึ่ง เตา กล่องเก็บอาหารสแตนเลสจำนวน ห้า ใบ กล่องเก็บอาหารพลาสติกจำนวน สี่ ใบ สี่ ขนาดถึง สอง ชุด รวมมูลค่าสินค้าทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสิบ บาท แต่ให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรมาเลยที่ หนึ่งสี่เก้าห้า ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์